ก็คงต้องเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราบอกได้ชัดเจนตั้งแต่สนามแรกแล้วว่า ปีนี้สำหรับ วี เอ็น แอล นะเป็นเรื่องของการพัฒนาและเรียนรู้ของทีมเราอะนะครับ เป้าหมายเราไม่เคยเปลี่ยน เราต้องการที่เรียนรู้และพัฒนาทีมเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนแพ้ชนะเราไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องตรงนั้นนะครับ เราเน้นความสำเร็จของการ เล่นเป็นหลักครับผมตอบชัดเจนครับ ผมต้องการพัฒนาพัฒนาการเรื่องทักษะ และประสบการณ์ของเด็ก ในสนามนี้ครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แข่งขันนะครับ ก็ต้องเตรียมเตรียมทีมให้ดีนะครับ ในเรื่องของการแข่งขันกับแต่ละทีม ไม่เพียงแต่เกาหลีทุกทีมครับ
ครับ
แข่งทุกทีมครับ บอกได้เลยครับ แข่งทุกทีมครับ ยิ่งสัปดาห์ที่สามทุกทีมเตรียมตัว ได้มีการฝึกซ้อมแข่งขันมากขึ้น ทุกทีมแข็งขึ้น รวมถึงเราด้วยครับ
ค่ะก็ได้กลับมาประเทศไทยนะคะ ส่วนเรื่องความพร้อมก็ค่อนข้างพร้อมนะคะ สภาพร่างกายของทุกคนตอนนี้ก็เต็มร้อยค่ะ ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร
ใช่สักกี่นัด
ก็คือก็ถ้าถามว่าสักกี่นัดเนี่ยอาจจะตอบแบบว่าแน่นอนได้ไม่ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นนัดหรือสองนัดก็ได้เพื่อความชัวร์ค่ะ แต่จริงๆใจก็คือถ้าเป็นไปได้ในทุกนัดเนี่ยก็คือเต็มที่แล้วก็ถ้าชนะได้ในทุกนัดก็ขออยากให้ชนะ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ชนะเรามี target ของเราอยู่แล้วก็คือ อย่างไม่ชนะที่สุดหรือทำได้ดีที่สุดก็คือมีแต้มในทุกนัดค่ะ
อืมเรื่องของตอนนี้เราได้เป็น เอ็ม วี พี เรื่องของมือเซตรู้สึกยังไงบ้างพี่ชมพู่
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลตอนประมาณสักสี่ทุ่มของเมื่อวานหรือเปล่านะคะ ก่อนคืนที่จะเป็นเป็นเช้าวันนี้ ซึ่งก็เรารอมากันสองอาทิตย์แล้วด้วยตัวเองหนูเนี่ยหนูก็อาทิตย์แรกเนี่ยค่อนข้างสนใจว่าเอ๊ะตัวเองจะไปอยู่ rank ไหน แต่ว่า มันไม่โชว์ พอมันไม่โชว์เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ดูดีกว่าไม่เป็นไรเราก็เล่นของเราไปเต็มที่ แต่พอมาสนามที่สองเราก็ เอ้ยไม่ได้ยินข่าวนี้เลย คือไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย แล้วก็ โอเคโอเค เราไม่โฟกัสตรงนี้ดีกว่า ไม่เป็นไร ซึ่งก็คิดว่าน่าจะไม่ได้แบบ น่าจะไม่ใช่ล่างๆแล้วแหละ เพราะว่าเล่นเยอะขนาดนี้ด้วยแล้วก็ด้วยผลงานของน้องๆเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่พอมา rank โชว์ในเมื่อสี่ทุ่มก็รู้สึกว่าโหเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ยังคิดว่า ส่วนตัวนะ ก็ยังคิดว่าจริงเหรอ จริงเหรอ จนตื่นเช้ามายืนยันเป็นทางการจากเว็บไซต์ต่างๆ จากเพจต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่า โอเค ตั้งสติ ต้องเรียกว่าตั้งสติ เพราะว่า
ครับ
ก็ ก็ไม่เคยสองปีแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมายืนในจุดนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ ก็คือเหมือนกับมีนิดนึงแหละมี miracle นิดนึง ก็คือมีน้ำตานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ
ดีใจค่ะ
กิฟที่ติดมาวันนี้ยังไง
อ๋อแฟนคลับเพิ่งให้มาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เลยติดติดเลย
ครั้งนี้พกกิฟไปเยอะไหมครับ
เท่าเดิมค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลาไปเตรียมตัวเรื่องอ c เซสซอรี่เลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยด้วยตำแหน่งนะตอนนี้มันทำให้เรารู้สึกกดดัน ทำให้เรามุ่งมั่นมากขึ้นแล้วกับใน center เรา
ก็มีทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคภูมิใจแล้วก็มุ่งมั่นมากขึ้นเพื่อที่จะ เต็มที่แล้วก็ไปให้สุด ถ้าเราจะไปให้สุดได้ก็คือมาถึงตรงนี้แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะอันดับสองตามไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดไว้อย่างเงี้ยโดยส่วนตัวหนูนะคะ แต่ว่าคนอื่นจะมองอะไรไม่รู้แต่ว่าณตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ให้อันดับสองเขาตามเราไม่ทัน